สวัสดีครับ วันนี้จะมาเผยครับเบื้องหลังนะครับการสร้างสื่อวิดีโอนะครับโดย PowerPoint นะครับที่จะสามารถทำสื่อวิดีโอขึ้นมาเป็นแบบเตรียมไว้ก่อนนะฮะเพื่อที่เอาไปเผยแพร่ออนไลน์ผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ วิธีการง่ายๆครับผมใน PowerPoint เนี่ยครับที่แถบเครื่องมือ Insert นะครับ มองมาด้านขวาสุดของ Insert นะครับผม ตั้งแต่เวอร์ชั่น 2013 ขึ้นมานะฮะก็สามารถที่จะมีเครื่องมือ Screen Recording ได้นะครับ ของ 2013 นะครับ ต้องติดตั้งตัว Office Mix มานิดนึงก่อนนะครับผมนะฮะแต่ถ้า 2016 2010 2019 แล้วก็ 365 จะมีเลยนะครับ Recording ตัวนี้คือเวลาอัดเนี่ยนะครับ ตอนนี้เห็นเป็นสีเทาๆ เพราะว่าผมบันทึกหน้าจออยู่นะฮะก็จะมีแถบเครื่องมือตรงนี้ขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีตัว บอกว่าเราเปิดไมโครโฟนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกินสีเทาอยู่คือเปิดอยู่ก็ได้ยินเสียงนะครับ ถ้าต้องการบันทึกแบบเงียบๆก็สามารถที่จะปิดไมโครโฟนได้นะครับ ต้องการให้เห็นเมาส์หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเทาก็จะเห็นเมาส์ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เห็นเมาส์ในการคลิกเราก็เอาออกนะฮะ ตรงนี้ก็คือตอนที่เริ่มครั้งแรกก็จะมา select ว่าจะบันทึกเต็มหน้าจอเลย หรือจะบันทึกตรงส่วนไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือผมกำลังบันทึกอยู่นะฮะ ถ้าเกิดเราเมาส์ลงมาเขาก็จะหายขึ้นไปครับ ก็จะไม่เห็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้สามารถบันทึกทุกอย่างบนหน้าจอได้ครับ เป็นบนเว็บต่างๆอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้อีกเครื่องมือหนึ่งครับที่ใช้คู่กันตอนบันทึกหน้าจออย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่าผมมีการซูมใช่ไหมครับ ผมมีการขีดเขียนนะฮะชี้ลูกศรนะครับ เน้นตรงนี้ตรงนั้นอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้หลายๆสีด้วยนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องมือเสริมตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเอามาใช้นะครับควบคู่กับตอนที่เราบันทึกหน้าจอนะครับ ชื่อโปรแกรมว่า ZoomIt นะครับ ก็เป็นโปรแกรมฟรีของ Microsoft นะฮะที่เอาให้มาแจกฟรีนะฮะก็ชื่อว่า ZoomIt นะครับ นี่คือลิงก์ URL นะฮะอาจจะเป็นดูลิงก์ยาวนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น docs.microsoft.com นะฮะแล้วก็สไลด์มาถ้าเกิดหาง่ายๆนะครับผมก็คือให้เราพิมพ์สืบค้นว่าดาวน์โหลด ZoomIt ก็พอครับผมนะฮะถ้าผมลองพิมพ์ ดาวน์โหลด แล้วก็ ZoomIt นะครับ นี่ครับเวลาเข้า Search Engine ไหนก็ได้นะครับ มันก็จะเจอตรงนี้ฮะให้ท่านเลือกนะครับ ตัวที่เป็น URL ประมาณนี้นะครับ ที่ขึ้นว่า docs.microsoft.com นะครับ ก็จะไปเจอนะฮะตัวเว็บไซต์นี้ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดลงมาได้เลยนะครับผมขนาดแค่ 400 กว่า K เองนะครับผม ทีนี้มันดียังไงฮะก็คือตอนที่เราบันทึกหน้าจออย่างเงี้ยผมบันทึกอยู่นะฮะผมสามารถที่จะซูมเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็มีการขีดมีการเน้นใช่ไหมครับ เสร็จแล้วจะยกเลิกก็ลบทีละชิ้นก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีปากกาก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะทำให้การบรรยายเนี่ยมันมี movement นะครับ ก็คืออย่างเงี้ยซูมเข้าไปต่างๆนะครับ หรือว่าแม้ทั้งบอกมีเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นเป็นเว็บของ3มิติอย่างเงี้ยฮะผมก็ซูมเข้ามาเห็นไหมฮะ สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ บอกว่านี่คือตัวของโคโรนาไวรัสนะครับ ที่มีตัวตุ่มๆตรงนี้ที่เป็นโปรตีนของเขานะฮะ ถ้าใช้แอลกอฮอล์เช็ดต่างๆเนี่ยตรงนี้คือเป็น 3D นะฮะที่เราจะสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกเนี่ยสิ่งนี้ก็จะถูกบันทึกลงไปในวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็เอาไปแปะไว้ในตัว PowerPoint ตรงนี้นะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งตอนนี้ 2 อย่างนะฮะ อันที่ 1 คือ PowerPoint Screen Recording นะครับ อันที่ 2 เมื่อกี้ก็คือตัว Zoom It ที่ใช้เลือกควบคู่กันนะฮะคือในการซูมหน้าจอนะครับ อันที่ 3 นะครับก็คือแถบเครื่องมือ Recording ตรงนี้ครับผมที่มีมาให้ในตัว Office 2019 กับ 365 นะครับ ซึ่งจะสามารถที่จะบันทึกหน้าจอแบบที่มุมขวาล่างครับผม มุมขวาล่างก็จะเป็นตัวภาพวิดีโอนะฮะที่จะเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น PowerPoint อันนี้คือในกรณีที่ท่านนำเสนอเป็นแบบ PowerPoint แล้วอยากให้เห็นหน้าผู้บรรยายอยู่ทางมุมขวาล่าง เครื่องมือนี้ครับ Recording สามารถทำให้ได้เลยนะครับผมเราโดยที่ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอกับ PowerPoint อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือใช้ตัวนี้นะฮะ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเซฟเป็นวิดีโอได้นะครับ MP4 วิดีโอหรือว่าทางสถาบันศึกษาที่มี Office 365 นะครับ ก็จะสามารถ Publish ขึ้นไปที่บน Stream ได้ก็ไปแชร์ได้อีกนะฮะ ที่ Stream สามารถทำเป็น Interactive Video ได้ด้วยคือ หยุดชั่วคราวเพื่อที่จะเอาตัว คำถามหรือฟอร์มเนี่ยครับปรากฏขึ้นมากึ่งกลางวิดีโอณเวลาไหนก็ได้นะครับ ให้ผู้เรียนได้ตอบตอบเสร็จแล้วก็ ดูวิดีโอต่อนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ formative assessment นะฮะ ก็คือการเช็คความเข้าใจระหว่างทางที่ดูวิดีโอไปนะครับ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่เห็นหน้านะครับ เราก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเขาเรียนเข้าใจไหมนะครับ นี่คือตัว recording การได้มาซึ่งตัวนี้นะครับ ก็คือต้องไปที่ไฟล์นะครับผม ตอนแรกจะไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ option นะครับ แล้วเราก็มาที่ customize ribbon นะครับ ทีนี้ตรงนี้ฮะ จะเห็นว่ามันมีทุกตัวเนี่ยติ๊กถูกหมดเลยนะครับ ปกติที่คนที่ไม่เห็น recording ก็คือตรงนี้ยังไม่ได้ติ๊กถูกครับ ท่านก็ติ๊กถูกคำว่า recording ไปนะครับ แล้วก็กดโอเค ตัวแถบเครื่องมือนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาให้นะครับ แล้วเราก็ใช้งานได้เลยนะฮะ พอผมกดอัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบันทึกหน้าจอนะฮะ แล้วก็พร้อมกับเปิดกล้องของตัวแล็ปท็อปเราขึ้นมานะครับ เราก็จะได้เป็น วิดีโอแบบ full screen นะครับผมที่เขาจะบันทึกให้นะครับ ก็จะเป็น full screen ของวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มุมขวาล่างนะครับ ก็จะมีตัวรูปของเรานะฮะ เราก็ บรรยายเหมือนเราสอนปกตินะฮะ ก็คือเคาะสไลด์เดินหน้าไปเรื่อยพูดไปเรื่อยนะครับ เทคนิคคือก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าสไลด์เนี่ยครับ ให้เรา pause นิดนึงคืออย่าพูดค่อมช่วงที่เราเคาะเปลี่ยนสไลด์ พูดแล้วหยุดนิดนึงก่อน หยุดเสร็จแล้วค่อยเคาะหน้านะครับ พอเคาะหน้าสไลด์เปลี่ยนปั๊บนะครับ ก็เอื้อนในใจสัก 2 วินาทีครับ แล้วค่อยพูดนะครับ ตัววิดีโอเนี้ยมันจะไปทำการตัดต่อให้เองทุกหน้าครับเราไม่ต้องไปตัดต่อวิดีโออีกทีฮะเขาจะตัดต่อวิดีโอแล้วก็ใส่เข้าไปในแต่ละหน้าให้เราเลยนะครับ นี่คือตัว Recording นะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับผมงั้นวันนี้ครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในการใช้งานนะครับ เบื้องหลังการทำด้วย PowerPoint เนี่ยครับหนึ่งก็คือตัวเครื่องมือ Screen Recording นะครับที่อยู่ในแถบเครื่องมือ Insert นะครับ 2 ก็คือการทำให้มีสีสันนะฮะโดยใช้ตัว โปรแกรมเสริมชื่อว่า ZoomIT นะครับ ZoomIT นะครับก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะและก็ 3 นะครับที่ PowerPoint ก็คือไปเปิดการใช้งานนะครับแถบเครื่องมือ Recording นะครับในกรณีที่ท่านต้องการ สื่อวิดีโอที่เป็น PowerPoint นะครับเต็มหน้าแล้วก็มีหน้าผู้บรรยายอยู่ทางมุมขวาล่างนะครับยังไงลองเอาไปทำกันดูนะครับ